ครับผมในส่วนของ Op Amp นะครับ เราก็จะมี Input 3 ตัวนะครับ จะเป็น N0 N1 N2 นะครับผม โดยที่ N0 กับ N1 นะครับ จะต่อเข้ากับ Inverter แล้วก็ไปต่อเข้ากับ AND gate นะครับ แล้วก็ไปต่อเข้ากับขาหนึ่งของ OR gate นะครับผม แล้วก็ N2 นะครับ ก็จะต่ออีกขาหนึ่งของ OR gate ครับผม Output ก็จะเป็น LED ครับผม โดยที่เราจะดูค่าได้จาก Logic Analyzer นะครับ ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ก็จะเป็น N2 นะครับ สีเขียวก็จะเป็น N1 นะครับ แล้วก็สีฟ้าจะเป็น N0 นะครับผม โดยที่จะดูค่า Output ได้ที่สีเหลืองนะครับ ถ้า Output ขึ้นนะครับ ก็จะเป็น 1 นะครับ แล้วก็ถ้าเส้นอยู่ข้างล่างก็จะเป็น 0 ครับผม